งานนี้จะคุ้มค่าน้ำมันไหมเนี่ย วินบ่นกับตัวเองพลางเหลือบมองเข็มน้ำมันที่ร่วงลงเรื่อยๆ บนหน้าปัดรถกระบะคู่ใจคันใหญ่ ที่ใช้ทำมาหากินมาหลายปี วินเป็นนักขับรถรับจ้างขนของขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นตู้ เตียง โต๊ะ หรือแม้แต่ย้ายบ้านทั้งหลังเขาก็เคยมาแล้ว งานนี้เป็นงานที่รับมาจากลูกค้าต่างจังหวัด ให้ไปขนของย้ายเข้ากรุงเทพ คุยเรื่องค่าจ้างเรียบร้อย ก็นัดแนะกันสถานที่กันเสร็จสรรพ เส้นทางไปหมู่บ้านที่นัดหมายไว้ เริ่มมืดลงเรื่อยๆ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นทางเข้าหมู่บ้าน ป้ายบอกทางก็ไม่มี วินต้องอาศัยดูแผนที่จากโทรศัพท์ แต่สัญญาณก็เริ่มจะหายเป็นพักๆ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันใช่ทางเข้าหมู่บ้านจริงๆเหรอวะ วินสังเกตเห็นทางเข้าที่เป็นซุ้มประตูไม้เก่าๆ มีเถาวัลย์เลื้อยพัน จนดูเหมือนอุโมงค์ต้นไม้มากกว่าทางเข้าหมู่บ้านทั่วไป แต่ด้วยความที่เห็นแสงไฟรำไรอยู่ไกลๆ คิดว่าเป็นบ้านคน เขาก็เลยตัดสินใจเลี้ยวเข้าไป รถกระบะคันใหญ่ค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้าไปตามทางดินที่ขรุขระ ต้นไม้สองข้างทางสูงใหญ่จนบดบังแสงจันทร์ทำให้บรรยากาศดูวังเวงชอบกล วินรู้สึกได้ถึงความเงียบที่ผิดปกติ ไม่มีเสียงหมาเห่า ไม่มีเสียงผู้คน ทั้งๆที่เพิ่งจะหัวค่ำ เวรแล้วไง ทันใดนั้น เครื่องยนต์ก็เกิดอาการกระตุกรุนแรงก่อนที่รถจะดับสนิท แสงไฟหน้าปัดมืดมิด มีเพียงแสงจากไฟหน้ารถที่ยังติดอยู่จางๆ วินพยายามสตาร์ทเครื่องอีกครั้ง สองครั้ง สามครั้ง แต่ก็ไร้ผล ชิบหายแล้วไง ดันมาเสียกลางทางแบบนี้วะเนี่ย เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกครั้ง สัญญาณหายไปจนเกลี้ยง เขาเหลือบมองไปยังแสงไฟรำไรที่เห็นอยู่แต่แรก หวังว่าจะพอเดินไปขอความช่วยเหลือได้ วินคว้าไฟฉายคู่ชีพลงจากรถ ความมืดเข้าปกคลุมทันทีที่เขาปิดประตูรถลง เสียงก้าวเท้าของเขาดังชัดเจนในความเงียบงัน ความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองทำให้เขาหันซ้ายหันขวาอยู่ตลอดเวลา วินเดินไปได้ไม่นานนัก ความรู้สึกแปลกๆก็เริ่มคลืบคลานเข้ามา แสงไฟที่เขาเห็นตั้งแต่แรกเริ่มเลือนรางลงเรื่อยๆ จนหายไปในที่สุด รอบกายเขามืดมิดสนิท มีเพียงแสงไฟฉายในมือที่เป็นสิ่งนำทาง เมื่อไฟฉายส่องไปข้างหน้า ภาพที่ปรากฏทำให้เลือดในกายของวินเย็นเยือก เขากำลังยืนอยู่กลางป่ารกครึ้มที่เต็มไปด้วยกองดินนูนสูงต่ำไม่เสมอกัน เขาหรี่ตาลงมองไปรอบๆอย่างไม่เชื่อสายตา นี่มัน ป่าช้านี่หว่า ทางเดินที่เขาเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อครู่ หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทุกอย่างดูมืดมิดและแปลกตาไปหมด ตอนนี้ในมือเขามีเพียงไฟฉายดวงเดียวที่ส่องสว่างได้อย่างริบหรี่ และโทรศัพท์มือถือที่ไม่มีสัญญาณเลยแม้แต่นิดเดียว วินสติแตกทันทีที่รู้ตัวว่ายืนอยู่กลางดงหลุมศพ หัวใจเต้นรัวจนแทบทะลุอก มือที่ถือไฟฉายสั่นส่องไปรอบๆอย่างบ้าคลั่ง โชคดีที่ไฟฉายไปตกกระทบกับทางเดินเก่าๆ ทางเดินแคบๆที่ปกคลุมไปด้วยวัชพืช ดูจะพอเป็นหนทางให้เขาไปจากที่นี่ได้ ไม่รอช้า วินรีบเดินตามทางนั้นไปอย่างไม่คิดชีวิต ใจภาวนาขอให้มันพาเขาออกจากนรกนี้สักที เดินไปสักพัก แสงสว่างจ้าจากที่ไหนสักแห่งก็พุ่งเข้ามาในสายตา วินดีใจจนแทบร้องไห้ แสงไฟนั้นดูเหมือนมาจากบ้านคน เขาเร่งฝ่าเท้าให้เร็วขึ้นเท่าที่จะทำได้
แต่เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลก ยิ่งเขาเดินไป แสงไฟนั้นก็ยิ่งดูห่างออกไปเรื่อยๆ เดินเท่าไหร่ก็เหมือนไม่ถึงสักที เหงื่อการไหลท่วมตัว ร่างกายเริ่มอ่อนล้าเต็มที ความหวังที่เคยมี เริ่มจะเลือนหายไปอีกครั้ง ช่วยด้วยครับ ใครก็ได้ ช่วยผมด้วย วินตะโกนสุดเสียงอย่างหมดหวัง ทันใดนั้นเอง แสงไฟฉายของเขาก็ส่องไปเห็นร่างคนสองคนกำลังเดินสวนมา ดูเหมือนจะเป็นชาวบ้านที่กำลังพูดคุยกันอย่างออกรส วินรีบวิ่งเข้าไปหาทันทีด้วยความดีใจสุดขีด ผีครับ ช่วยผมด้วยครับ ผมหลงทางเข้ามาในป่าช้า ไม่รู้จะออกไปทางไหนดีครับ วินพูดรัวเร็วด้วยความตื่นตระหนก ชายชาวบ้านสองคนหยุดชะงัก หันมามองวินด้วยสายตาเรียบเฉย คนหนึ่งชี้มือไปทางด้านหลังป่าที่ดูมืดมิดและเป็นทางเดินแคบๆ อีกคนก็พยักหน้าเชิงเห็นด้วย ทางนั้นแหละน้อง ตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเจอทางออก ชายชาวบ้านคนหนึ่งพูดเสียงเรียบนิ่ง วินหันไปมองตามทิศทางที่ชายคนนั้นชี้บอก พยายามมองหาทางออกท่ามกลางความมืดมิด เมื่อเขาหันกลับมาจะกล่าวขอบคุณ สิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบไปทั้งร่าง ชายชาวบ้านสองคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาเมื่อครู่ หายไปแล้ว ราวกับไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้นมาก่อน วินยืนนิ่ง ตัวแข็งทื่อ หน้าซีด ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจสุดขีดกับสิ่งที่เพิ่งเจอตรงหน้า ในความเงียบสงัดที่เขาปกคลุม ก็มีแต่เพียงเสียงหมาหอนที่ดังขึ้นมาอย่างโหยหวนและวังเวง ราวกับจะตอกย้ำว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในป่าช้าแห่งนี้ วินไม่รอช้าแม้แต่วินาทีเดียว เขารีบออกวิ่งไปตามทิศทางที่ชายชาวบ้านประหลาดชี้บอกทันที แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ทางนั้นเป็นเพียงหนทางเดียวที่เขาพอจะมองเห็นในตอนนี้ วิ่งไปได้ไม่นาน เสียงสะอื้นของเด็กเล็กๆ ก็ดังแว่วเข้าโสตประสาท วินชะงักเท้า ส่องไฟฉายไปตามเสียง ภาพที่เห็นคือเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ดูท่าจะอายุประมาณหกขวบ นั่งร้องไห้อยู่ข้างทางอย่างน่าเวทนา หัวใจของวินอ่อนยวบลงทันที แม้จะกลัวจนตัวสั่น เขาก็ตัดสินใจหยุดและถามออกไปอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว หนู หนูมาทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวจ๊ะ หนูหลงทางค่ะ หนูตามพ่อออกมาหาปลา แล้วก็หลงกับพ่อ หนูวิ่งมาเหยียบน้ำ เท้าหนูเจ็บมากเลย เดินไม่ได้ค่ะ เด็กหญิงพูดพร้อมกับชี้ไปที่เท้าเล็กๆ ที่มีรอยแผลถลอก เมื่อได้ยินดังนั้น ความกลัวที่มีก็ถูกความสงสารเข้ามาแทนที่ วินก้มลงอุ้มเด็กหญิงขึ้นมาให้ขี่หลัง เด็กตัวเล็กๆ เบาหวิว เขาสั่งสอนตัวเองให้เข้มแข็งไว้ แม้จะเป็นผีหลอก เขาก็ยังต้องรอดกลับไปให้ได้ วินแบกเด็กน้อยเดินไปตามทางเรื่อยๆ พยายามพูดคุยเพื่อคลายความกังวลให้ทั้งตัวเองและเด็ก หนูชื่ออะไรจ๊ะ แพรค่ะ เสียงเล็กๆ ตอบเบาๆ เดินไปสักพัก วินก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ น้ำหนักของเด็กหญิงบนหลังเขาเพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ จากที่เคยเบาหวิว ตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนแบกอะไรที่หนักอึ้ง แต่ด้วยที่ใจจดจ่อกับการหาทางออก เขาก็ไม่ได้สนใจมากนัก ยังคงพยายามพูดคุยกับแพรต่อไป แต่แล้วเสียงของเด็กหญิงที่เคยคุยด้วยนั้นก็เปลี่ยนไป จากเสียงเล็กๆ ใสๆ กลายเป็นเสียงผู้หญิงที่ไม่คุ้นเคย ทุ้มต่ำและแหบแห้ง วินขนลุกซู่ไปทั้งตัว สติที่เคยรวบรวมมาได้แทบจะแตกกระเจิง เขารู้ตัวทันทีว่าร่างที่เขาแบกอยู่ด้านหลังนั้น มันไม่ใช่ร่างของเด็กอีกต่อไปแล้ว มันเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวเหยียดรุงรัง เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งสกปรกมอมแมม กลิ่นสาบเหม็นเน่าคละคลุ้ง จนวินแทบจะอาเจียน เขาสัมผัสได้ถึงแขนเย็นเฉียบที่กอดรัดรอบคอเขาแน่นหนึบจนแทบหายใจไม่ออก
เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้นที่ข้างหู พร้อมกับลมหายใจเย็นยะเยือกที่เป่ารดต้นคอ วินตกใจอย่างที่สุด พยายามดิ้นรนสะบัดให้หลุดจากพันธนาการนั้น เขากรีดร้องสุดเสียง พลังทั้งหมดที่มีถูกระดมมาเพื่อดิ้นรนเอาชีวิตรอด ปล่อยฉันนะ ปล่อย เขาวิ่งสะบัดอย่างบ้าคลั่ง ชนเข้ากับพุ่มไม้และกิ่งไม้แห้งๆ จนในที่สุด ร่างนั้นก็หลุดจากแผ่นหลังของเขา วินล้มลงไปกองกับพื้น หอบหายใจอย่างหนัก มองกลับไป สิ่งที่เห็นทำให้เขาแทบจะช็อกจนหัวใจหยุดเต้น
ร่างของผู้หญิงผมยาวคนนั้น ยืนอยู่ไม่ไกล ดวงตาแดงก่ำราวกับเลือด จ้องมองมาที่เขาอย่างอาฆาต ก่อนที่ริมฝีปากจะฉีกยิ้มกว้าง เผยให้เห็นฟันที่ดำคล้ำ เธอยื่นหน้าเข้ามาใกล้วิน พร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะอย่างสยดสยอง ช่วยหนูก่อนสิพี่ วินกรีดร้องลั่น ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีหลอก เขาวิ่งสุดชีวิตไปตามทางมืดมิด ไฟฉายในมือหลุดหายไปไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มีเพียงความมืดและความหวาดกลัวเป็นเพื่อนร่วมทาง เขาวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต หอบหายใจหนักจนปอดแทบทะลุ เสียงหมาหอนโหยหวนยังคงดังไม่ขาดสาย สลับกับเสียงเห่าหอนแปลกๆ รอบตัวเขา ราวกับสัตว์นรกกำลังหัวเราะเยาะเย้ยในความหวาดกลัวของเขา เงาตะคุ่มตะคุ่มจากต้นไม้ใหญ่ที่บิดเบี้ยว ดูคล้ายจะขยับได้ในความมืด ยิ่งทำให้บรรยากาศน่าขนลุกเข้าไปอีก วิ่งมาได้สักพัก สายตาเขาก็เหลือบไปเห็นป้ายทางเข้าหมู่บ้านที่คุ้นตา เขารีบวิ่งตามทางนั้นเข้าไปอย่างมีความหวังอันริบหรี่ ไม่นานก็เห็นแสงไฟจากบ้านคนอยู่ไม่ไกล วินหวังจะไปขอความช่วยเหลือจากบ้านที่ใกล้ที่สุด แต่แปลกนัก ยิ่งเขาวิ่งมากเท่าไหร่ บ้านหลังนั้นก็ยิ่งเหมือนจะไกลออกไปเท่านั้น เขาวิ่งแล้ว วิ่งอีก วิ่งจนขาแทบไม่มีแรง วิ่งจนความหวังเริ่มเลือนหายไปอีกครั้ง วินหลงวนเวียนอยู่ในป่าช้านั้นตลอดทั้งคืน กว่าที่เขาจะรอดออกมาได้ ก็เกือบจะสว่างแล้ว แสงสีส้มอ่อนๆของอรุณรุ่ง เริ่มสาดส่องเข้ามาในป่าช้า มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าเขารอดแล้ว ดวงตาที่เหนื่อยล้ากวาดมองไปรอบๆ ในที่สุดเขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่าง เขาพบว่าตัวเองวิ่งวนอยู่รอบๆรถกระบะของเขาเองตลอดทั้งคืน รถของเขายังคงจอดสนิทอยู่ที่เดิม ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนอย่างที่เขาคิด ไฟฉายคู่ใจของเขาก็ตกลงอยู่ข้างๆรถนั่นแหละ และที่น่าเชื่อไม่ได้ไปกว่านั้นก็คือ ทางที่เขาขับรถเข้ามา นั้นอยู่ห่างจากจุดที่เขาล้มตัวลงเพียงไม่กี่ก้าว ถ้ามีแสงสว่าง หรือถ้าเขาไม่หลงมัวเมาอยู่กับความกลัว เขาก็สามารถเดินออกจากป่าช้านรกแห่งนี้ได้ตั้งแต่แรกแล้ว วินรู้สึกโล่งอกอย่างที่สุด ที่รอดชีวิตมาได้ราวปาฏิหาริย์ แต่ความเหนื่อยล้าและภาพหลอนที่เจอมาทั้งคืนก็ถาโถมเข้าใส่ เขาหมดสติไปในที่สุด ท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเช้าที่เริ่มเจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆ ไม่นานนัก ชาวบ้านที่ออกมาทำไร่ทำนาก็พบร่างของวินนอนหมดสติอยู่ข้างทาง จึงรีบเข้าช่วยเหลือ และพยุงเขาไปยังบ้านที่ใกล้ที่สุด เมื่อวินฟื้นขึ้นมาด้วยอาการอ่อนเพลีย ชาวบ้านต่างเล่าเรื่องราวให้เขาฟังด้วยแววตาหวาดหวั่น ไอ้หนุ่มเอ้ย เอ็งนี่มันดวงแข็งจริงๆนะที่รอดมาได้ ป่าช้าตรงนั้นน่ะ มันเป็นป่าช้าเก่าแก่ที่เฮี้ยนมาก ไม่มีใครเข้าไปในตอนกลางคืนหรอกนะ ผีมันดุ ที่ผ่านมามีคนหลงเข้าไปแล้วไม่ได้กลับออกมาก็หลายราย บางคนหลุดออกมาได้ก็เสียสติฟั่นเฟือนเป็นบ้าไปก็หลายคน เอ็งถือว่าโชคดีมากจริงๆที่รอดมาได้ วินได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับตัวสั่นงันงก ความกลัวที่เคยเลือนหายไปก็กลับพวยพุ่งขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นความกลัวที่มาพร้อมกับความเข้าใจในสิ่งที่เขาเผชิญมาทั้งคืน หลังได้รับปฐมพยาบาลและพักผ่อนจนร่างกายเริ่มฟื้นตัว วินก็รีบเดินทางกลับบ้านทันที เมื่อถึงบ้านเขาไม่รอช้า รีบไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัดใกล้บ้าน และไปขอพรจากพระอาจารย์หลายวัดเพื่อเป็นสิริมงคล และปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่ติดตัวมา อาการของเขาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งร่างกายและจิตใจ วินบอกกับตัวเองว่าเขาจะไม่กลับไปยังหมู่บ้านผีสิงแห่งนั้นอีกชั่วชีวิต ประสบการณ์หลอนในป่าช้าผีสิงยังคงหลอกหลอนเขาไปอีกนานแสนนาน ประสบการณ์สุดหลอนในป่าช้าผีสิงทำให้วินรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขาคือบทเรียนสำคัญ ว่าบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นทางออก อาจเป็นทางเข้าสู่อีกโลกหนึ่ง คุณล่ะ กล้าพอไหมที่จะเผชิญหน้ากับความมืดมิดในยามค่ำคืน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหลอนรอบมุ้ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวขนหัวลุกครั้งต่อไป สวัสดีครับ